นางในวรรณคดีตอนที่ 14 มุจลิน ตอนที่แล้วได้เล่าถึงนางโมราชายาหลายใจของจันทโครบไปแล้ว ในตอนนี้เป็นเรื่องราวของนางมุจลินเนื้อคู่ของจันทโครบ นางเป็นธิดาของพระยาภุชงค์นาคราช มีรูปโฉมงดงามมากอาศัยอยู่ในถ้ำทองที่แดนมนุษย์ ด้วยนางไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์อย่างนาคราช พระยาภุชงค์จึงให้บริวารนาคและหุ่นพยนต์ยักษ์อยู่เฝ้าอารักขานาง กล่าวย้อนไปถึงจันทโครบ เมื่อพระอินทร์ได้ใช้น้ำทิพย์ชุบชีวิตให้ และบอกว่าเนื้อคู่ของจันทโครบนั้นเป็นธิดาของนาคราช พร้อมบอกทางไปหานาง จันทโครบจึงมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่พระอินทร์บอก จนมาพบเข้ากับเหล่านาคบริวารที่พระยาภุชงค์นาคราชให้อยู่อารักขามุจลิน บริวารนาคเห็นคนล่วงล้ำเข้ามาในเขตถ้ำทองก็หมายจะสังหารเหมือนกับผู้บุกรุกที่ผ่านมา แต่จันทโครบเป็นผู้มีฝีมือ สามารถยิงศรให้กลายเป็นครุฑไล่บริวารนาคให้แตกพ่าย แต่ยังไม่อาจเข้าไปยังถ้ำทองได้ด้วยมีหุ่นพยนต์ยักษ์ขวางอยู่ จันทโครบนั้นได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับพระฤาษีจึงสามารถถอดมนต์กำกับร่างหุ่นพยนต์จนคืนร่างเป็นเพียงหุ่นหญ้า ในที่สุดก็สามารถเข้าไปยังถ้ำทองได้สำเร็จ และได้พบมุจลินที่งดงามหยาดฟ้าก็บังเกิดความรัก มุจลินเองก็ไม่ต่างกัน ทั้งสองจึงตกลงปลงใจอยู่ครองคู่กันณถ้ำทองแห่งนี้ เวลาผ่านไปจันทโครบตัดสินใจจะกลับเมืองพาราณสี จึงนำมุจลินที่กำลังมีครรภ์อ่อนๆเดินทางไปด้วย โดยตั้งใจว่าเมื่อถึงเมืองแล้วจะทำการวิวาห์ให้ถูกต้องตามประเพณี ทั้งสองออกเดินทางชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆ จนนางมุจลินรู้สึกเหนื่อยล้า จึงหยุดพักยังร่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วเผลอหลับไปทั้งคู่ บังเอิญมีนางยักษ์ตนหนึ่งผ่านมาพบเข้า นางเกิดพึงใจในรูปโฉมของจันทโครบ จึงร่ายมนต์ให้จันทโครบหลับสนิท แล้วปลุกนางมุจลินเพื่อไถ่ถาม เมื่อได้รู้เรื่องราวทั้งหมด นางยักษ์ก็จับเอามุจลินขว้างไปไกลสุดกำลัง แล้วแปลงกายเป็นนางแทน มุจลินนั้นถูกขว้างไปตกยังมหาสมุทร แต่ด้วยนางมีเชื้อสายนาคราชจึงไม่จมน้ำตาย บริวารนาคผ่านมาพบเข้า จึงนำนางกลับไปยังเมืองบาดาล เมื่อนางฟื้นได้สติ พระยาภุชงค์นาคราชก็เกลี้ยกล่อมพระธิดาให้อยู่ยังเมืองบาดาล โดยให้เหตุผลว่าตอนนี้นางกำลังมีครรภ์ไม่สะดวกที่จะออกเดินทางติดตามพระสวามี และหากจันทโครบมีใจรักนางจริง ก็ต้องรู้ว่าชายาที่อยู่ด้วยในตอนนี้เป็นนางยักษ์แปลงหาใช่นาง และจะออกติดตามหานางเองทางด้านจันทโครบ เมื่อตื่นขึ้นก็พบว่าพระชายามีกิริยาแปลกไปจากเดิม จากที่เคยอ่อนหวานนิ่มนวลก็เปลี่ยนเป็นหยาบกระด้างไม่ขวนเขินดังเช่นแต่ก่อน ยิ่งกว่านั้นกลิ่นกายที่เคยหอมเย็นชื่นใจก็กลายเป็นสาบสาง เหตุเหล่านี้ทำให้จันทโครบนึกสงสัยอยู่ในใจ เมื่อเดินทางมาถึงยังเมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตและพระมเหสีผู้เป็นพระบิดาและพระมารดาของจันทโครบ ก็ให้แปลกพระทัยในท่าทีแปลกประหลาดของสะใภ้ จึงให้โหรหลวงตรวจดู โหรหลวงตรวจดูแล้วรู้ว่า พระชายาที่ติดตามมานี้เป็นยักษ์แปลงมา จึงกราบทูลไปตามตรง นางยักษ์แปลงได้ยินคำกราบทูลก็โกรธ ลุกขึ้นจะทำร้ายโหรหลวง จันทโครบจึงเข้าต่อสู้กับนางและสังหารด้วยลูกศร เมื่อสังหารนางยักษ์แปลงแล้วก็ร้อนใจรีบออกตามหามุจลินด้วยความเป็นห่วง ส่วนมุจลินที่อาศัยอยู่ยังเมืองบาดาล บัดนี้ได้ประสูติพระกุมาร มีรูปโฉมละม้ายคล้ายจันทโครบพระบิดาเป็นอย่างมาก พระยาภุชงค์นาคราชจึงตั้งพระนามให้พระกุมารว่าจันทวงศ์ เวลาผ่านไปหลายปี จันทวงศ์เจริญวัยได้หลายชันษา เกิดความสงสัยว่าเหตุใดพระองค์ไม่มีพระบิดาเหมือนกับเหล่าลูกนาคอื่นๆ จึงมาถามพระมารดา มุจลินไม่รู้ว่าควรจะบอกจันทวงศ์เช่นไรดี พระยาภุชงค์นาคราชจึงบอกว่าพระองค์คือพระบิดา วันหนึ่งจันทวงศ์และเหล่านาคน้อย พากันไปวิ่งเล่นที่ชายหาด เวลานั้นจันทโครบเดินทางมาพบเข้า จึงเดาว่าเด็กน้อยเหล่านี้อาจมีเชื้อสายนาค ด้วยบริเวณนี้ไม่มีหมู่บ้านที่คนอาศัยอยู่ ทำให้หวนคิดถึงชายาตน จึงหลุดปากเรียกนางมุจลินออกมา เหล่านาคน้อยได้ยินเข้าก็ไม่พอใจ ด้วยเห็นว่าเป็นเพียงคนธรรมดามาเรียกนามพระธิดามุจลินตรงๆ จึงพากันจับจันทโครบกลับมายังเมืองบาดาล จันทโครบนั้นก็ยอมให้จับแต่โดยดี ด้วยหวังว่าอาจได้พบกับพระชายา แล้วความหวังของจันทโครบก็เป็นจริง ทั้งสองได้พบกันอีกครั้งนับว่าจันทโครบเป็นชายที่มั่นคงในรัก แม้ต้องเจออุปสรรคยากลำบากเพียงใดก็ไม่ย่อท้อ มุจลินจึงเป็นนางในวรรณคดีที่โชคดียิ่ง ด้วยนางมีพระสวามีที่รักมั่นต่อนางไม่เสื่อมคลาย หากคุณชอบเรื่องราวของนางในวรรณคดี กดติดตามช่องของเราไว้นะคะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ